ต้อนรับกลับเข้าสู่หัวข่าวภาคค่ำครับอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เรามีปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับปัญหาน้ำท่วมชิบหายกันหมดแล้วนะครับเรามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญดูว่าท่านเองมีอะไรจะมาชี้แจงกับพวกเราครับต่อสายเลยครับตุรุตุรุ สวัสดีครับทีมข่าวเจ็ดสีครับผมจะมานำเสนอรูปภาพนะครับหลักฐานการช่วยเหลือคน อย่างนายกหญิงเนี่ยได้กับการลงทุนนะครับสร้างสะพานกู้ภัยเพื่อที่ตัวเองจะสามารถเดินไปแจกจ่ายเสบียงได้โดยไม่ต้องเปียกน้ำนะครับแล้วก็เห็นได้ว่าประชาชนเนี่ย happy ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีมาก ส่วนทางนายกอภิสิทธิ์นะครับอดีตนายกครับขอโทษครับท่านเองก็ลุยไม่ใช่ย่อยเลยครับเห็นได้ว่าในรูปนี้โอ้เดี๋ยวนะครับคุณผู้เชี่ยวชาญครับถึงกับต้องใส่เสื้อชูชีพแล้วผมยืนอยู่กลางน้ำตอนนี้แล้วผมว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยผมจะจมน้ำตายหรือเปล่า คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าน้ำที่นายกลุยเนี่ยมันคนละน้ำกันครับเขาลึกกว่าคุณมากนะครับคุณลองดูสิ คุณผู้เชี่ยวชาญครับผมขอถามคุณหน่อยนะครับว่านอกจากปัญหานักการเมืองว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเนี่ยเรายังมีปัญหากันอะไรอีกบ้างครับ ก็อย่างที่เห็นใน ภาพถ่ายของหน่วยข่าวต่างประเทศนะครับว่าตอนนี้เนี่ยประเทศเขมรเนี่ยถึงกับขั้นว่าชาวนาชาวไร่เนี่ยไม่มีที่จะยืนกันเลยครับแล้วก็ไม่สามารถปลูกข้าวได้ครับ ทางด้านนักเศรษฐศาสตร์ก็ยังกังวลกันอยู่ว่าราคาข้าวจากทางเอเชียอาคเนย์เนี่ยราคาจะขึ้นหรือจะลงกันยังไงครับแล้วว่าชาวบ้านจะกินอะไรกันครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะบอกแล้วว่าฝากบอกรัฐบาลไทยว่าอย่าปล่อยให้คนมาตัดไม้ในเขมรเพราะว่าน้ำท่วมและเด็กจะไม่ยอมไปโรงเรียนกันนะคะก็ฝากเตือนด้วยนะคะแล้วก็ยังอยากฝากถึงเรื่องล้างมอเตอร์ไซค์ด้วยว่าไหนๆน้ำท่วมแล้วก็ช่วยกันรณรงค์นะคะล้างด้วยน้ำที่มีอยู่อย่าใช้น้ำประปานะคะเพราะว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่า ทางนี้ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงนะครับเพราะว่าก็ปล่อยให้มันมาตัดไม้กันตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็พวกฝรั่งเศสก็ไม่ฟังเท่าไหร่หรอกครับก็ตัดแล้วก็ไปขายทำกระดาษกันนะครับก็ต้องว่ากัน ครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับจากที่เราได้เห็นในข่าวของประเทศเขมรแล้วนะครับเห็นว่า ชาวนาไม่มีข้าวกินนะครับแล้วก็ไม่มีที่จะปลูกข้าวก็ไม่มีงานและไม่มีเงินไม่มีข้าวด้วยนะครับแล้ว มีคนเป็นห่วงปัญหามากมายเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ แต่ผมต้องพูดก่อนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีอะไรหนักหนาเท่ากับต้นเหตุครับเพราะผมยังไม่เคยได้ยินใครพูดถึงต้นเหตุของปัญหานี้เลยและปัญหานี้ก็เกิดกันอย่างทุกปีเห็นๆนะครับเดี๋ยวผมจะคุยกับนายกดูนะครับรอผมต่อสายแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับท่านนายก สวัสดีครับผู้เชี่ยวชาญค่ะ เราได้พูดถึงเรื่องปัญหาเฉพาะหน้ากันแล้วครับและการลงทุนมากมายครับโดยเฉพาะหน้ากันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะปัญหาปลายเหตุเนี่ยทุ่มทุนกันมากเหลือเกินอุ้ยคุณไม่ต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุหรอกค่ะไม่มีใครเขาสนใจอย่างนั้นทำไปก็ไม่มีโหวตแหมคุณพูดไปก็เราต้องมาดูกันนะคะว่าประชาชนต้องการอะไรอย่างแรกคือดิฉันต้องออกหนังสือพิมพ์และต้องพาน้องแพนเค้กมาด้วย และอย่างที่ชาวเขมรพูดกันล่ะครับว่ามีการตัดไม้ทำลายป่ากันทั่วโลกแล้วนี่ก่อให้เกิดปัญหาทั่วโลกเลยครับเรื่องของ global warming แล้วก็ climate change นี่คุณเนี่ยมาเถียงฉันนะคะฉันรู้ดีกว่าใครเพื่อนว่าถ้าหากเราแก้ปัญหาทั้งนั้นเนี่ย ผู้มีผลประโยชน์เนี่ยจะไม่ชอบเอานะคะและรัฐบาลทุกฝ่ายใครจะไปกล้ายุ่งล่ะคะพวกนี้มันมีปืนและเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาหรอกค่ะอย่างที่ดีก็คือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะเฉพาะหน้าตาของนักการเมืองทุกคนไม่ใช่เฉพาะของดิฉันของทุกฝ่ายและเราต้องร่วมมือร่วมใจกันปรองดองค่ะปรองดองไว้ก่อนนะคะครับเดี๋ยวครับนายกครับแป๊บหนึ่งครับคุณฝรั่งโอ้มีคนโทรมาครับฮัลโหลฮัลโหลครับว่าไงครับใคร แพนเค้กเลยเหรอแพนเค้กโทรมาเฮ้ยแพนเค้กโทรมาทำไงดีวะทำไงดีทำไงดีเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะลองคุยกันนะครับว่าคุณแพนเค้กเนี่ยเข้าไปยุ่งกับนายกแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในใจเธอเนี่ยเธอต้องการจะทำอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
สวัสดีค่ะพักสักครู่กับโฆษณานะคะนักข่าวสุดสวยโปรดทราบทุกคนบอกให้รู้ด้วยดิฉันพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าแพนเค้กค่ะแพนเค้ก ช่วงหลังๆนี้นะคะได้แสดงตัวอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับนายกหญิงนะคะเพื่อที่จะช่วยงานต่างๆแต่มีข่าวลือมาว่านางเอกสาวสวยแพนเค้กคนนี้เป็นสายลับที่ถูกว่าจ้างโดยผู้เชี่ยวชาญสุดหล่อคนหนึ่งจากประเทศไกลนะคะเราลองมาคุยกับคุณแพนเค้กดูเลยนะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญคะ กรุณาท่านเงียบแป๊บหนึ่งนะคะแล้วดูว่าแพนเค้กมีอะไรจะบอกกับพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้เชี่ยวชาญคะ อย่างที่ถูกวานมาโดยผู้เชี่ยวชาญเองเลยนะคะบอกให้แพนเค้กเข้ามาคุยกับรัฐบาล ในเรื่องของการวางเนื้อวางตัวนะคะแล้วก็การ คุยอย่างมีสาระในเรื่องของการแก้ปัญหาจากต้นเหตุนะคะอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญและดิฉันได้เรียนมาจากโรงเรียนที่ดีเด่นนะคะสาธิตเกษตรค่ะต้องขอชมนะคะว่าโรงเรียนปลูกต้นไม้เยอะมากและน้ำไม่เคยท่วมโรงเรียนเลยค่ะต้องฝากไปดูกันด้วยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วฝากขอชม ผู้เชี่ยวชาญสุดหล่อด้วยนะคะว่าทำงานได้ดีมากและขอให้ทำวิดีโอจริงๆนี้ต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับต้องขอสรุปถามผู้เชี่ยวชาญแล้วครับว่าถ้าท่านเป็นนายกเองเนี่ยท่านจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับและ เราจะ ลงร่วมใจกันปรองดองพร้อมจะแก้ปัญหาต้นเหตุกันนี้เราต้องทำยังไงครับขอถามผู้เชี่ยวชาญครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ต้องรอให้ผมเป็นนายกหรอกครับผมช่วยอยู่แล้วดูทางนู้นนะครับผมจะสร้างบ้านแบบมีใต้ถุนนะฮะให้กับ ชาวลี้ภัยนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าทำกันยังไงนะครับ แต่ก่อนเนี่ยฝนตกหนักเนี่ยพม่าถึงกับต้องถอยทัพกลับเลยนะครับทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย มีเสภาพอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่ฝนตกหนักเนี่ยเราต้องมีใต้ถุนครับการไปตามฝรั่งเขาแบบสร้างบ้านไม่มีใต้ถุนนี่ไม่รู้จะไปโทษใครดีนะครับผมว่าอยู่ในประเทศแบบนี้และยังสร้างบ้านไม่มีใต้ถุนนะครับก็นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอู้ขอรายงานช้างหน่อยครับผมจะหล่นอยู่แล้วโอ้โหเดี๋ยวลองไปถามกับผู้ลี้ภัยนะครับว่าผลงานของผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับลองดู ไหนไหนผู้ลี้ภัย สวัสดีครับก็จะบอกว่าจากที่เห็นได้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะครับก็ประเทศซาอุดีอาระเบียก็สามารถที่จะ คืนสภาพได้สู่อย่างดีนะครับแต่ที่เป็นทะเลทรายก็มีน้ำทะเลขึ้นมาให้ว่ายน้ำกันได้แล้วก็ปลูกผักได้ด้วยนะครับก็น่าชื่นชมทีเดียว ครับ ก็สวยงามมากครับดูทิวทัศน์ครับผมแล้วก็ต้องเลิกตัดต้นไม้อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญบอกไว้ก็จะได้ประเทศอย่างนี้นะครับ สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ กลับไปสู่นักข่าวครับ ครับทางผู้เชี่ยวชาญครับผู้เชี่ยวชาญเวลาของเราจะหมดจริงๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับต้องขอสาระนะครับล้วนๆเลยนะครับล้วนๆเลยนะครับสาระนะครับเอาไว้สอนเด็กๆครับจะฝากบอกเยาวชนว่าไงครับจะฝากบอกเยาวชนว่าไงครับผู้เชี่ยวชาญครับ คุณนักข่าวต้องตระหนักก่อนนะครับว่าตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทยอย่างเดียวนะครับนี่ปัญหาโลกนะครับเห็นไหมครับว่า 14% นะพื้นที่สีเขียวนะครับตอนนี้เหลืออยู่น้อยกว่า 2% ของโลกนะครับโอ้โหประเทศไทยนี่แทบไม่เหลือเลยนะฮะแล้วเราตัดกันเยอะขนาดนี้แล้ว คุณจะเอาต้นไม้ที่ไหนมาดูดน้ำล่ะครับเพราะฉะนั้นประเทศใน ป่าเขตร้อนนะครับก็จะเดือดร้อนกันหมดครับเห็นไหมครับนั่นนะครับโบเลยนะครับไม่มีต้นไม้สักดอกเลยนะครับโอ้แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับ เยาวชนทั้งหลายนะครับขอตังพ่อแม่ไปเที่ยวชมธรรมชาติได้แล้วนะครับเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยใกล้จะหมดอายุเต็มแก่แล้วนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าโอ้โหนี่ขนาดฝรั่งยังตัดต้นไม้เลยแล้วอย่างนี้จะทำยังไงเนี่ยก็ต้องว่ากันไปนะครับว่า ทุกสิ่งมีเกิดก็มีดับนะครับก็ต้องทำใจกันไปนะครับที่เราทำได้ก็คือก็ขอตั้งพ่อแม่ออกไปเที่ยวชมธรรมชาติก่อนที่มันจะหายสาบสูญไปนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับว่า เห็นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงนะครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่น้ำท่วมแล้วทำยังไงนะครับแต่ทำยังไงให้ เราจะเผชิญกับปัญหาในอีก10ปี20ปี เรื่องของทรัพยากรเรื่องของว่าเมื่อปลูกข้าวไม่ได้แล้วจะเอาข้าวที่ไหนกินราคาข้าวของจะเป็นอย่างไรเงินเฟ้อโอ้เราจะสูญพันธุ์ไหมเนี่ย ปัญหาเยอะมากครับเดี๋ยวต้องไปถามเสือดาวดูครับครับขอบคุณมากครับ